มุ่งมั่นมิสั่นคลอน ดุจสิงขรอันมั่นคง สู่ฝันอันบรรจง บรรเจิดจ้าและท้าทาย ความเพียรเร่งเรียนรู้พาเราสู่จุดมุ่งหมาย เป็นเลิศกว่าผู้ใด มีวิชาไว้ได้ใช้อย่างแน่นอน <laughs> สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ห้องพี่จังโก้ชาแนลนะครับ พี่จังโก้มาวันนี้ก็จะมาบอกข่าวดีนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆ ขอบคุณทุกคน FC ทุกคนทุกท่านนะครับ มีข่าวดีบอกว่า พี่จังโก้ตอนนี้ได้แล้วนะครับ รหัส PIN นะครับ รหัส PIN ตัวนี้เลขสวยๆ 6 ตัวมาแล้วส่งมาถึงบ้านเลยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ที่สนับสนุนและส่งกำลังใจให้กันมาโดยตลอดนะครับ อย่างที่ว่ามิตรภาพดีๆ เรามีให้กันทุกวันไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆ สู้ๆ ไปนะครับ ผมก็จะแวะไปส่งกำลังใจเช่นเดิมนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สู้ๆ